ถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยใช้รถยนต์ EV ในปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 80,000 คันนะฮะ 80,000 คันก็คิดประมาณสัก 60% ของทั้ง 5 ประเทศนี้นะครับการบริหารจัดการที่เป็นประเด็นสำหรับในประเทศไทยเรื่องราคาน้ำมันราคาน้ำมันในบ้านเราแพงมากผมจะบอกให้แพงมากเมื่อเทียบกับมาเลเซียผมได้แชร์ให้ท่านดูเลยหลังจากที่ไปมาเลเซียแล้วเนี่ยผมได้เห็นการพัฒนาเศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องการเมืองเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางทำไมคนมาเลเซียใช้รถยนต์ EV น้อยเพราะ สวัสดีท่านทั้งหลายครับวันนี้ผมคุยกับท่านด้วยประเด็นว่าทำไมคนมาเลเซียไม่ใช้รถยนต์ EV มันน่าแปลกใจนะครับรถยนต์ EV มันเป็นเทรนด์ของโลกมันเป็นนโยบายของประเทศต่างๆทั่วโลกทุกประเทศทุกรัฐบาลก็อยากจะผลักดันรถยนต์ EV เพราะว่าไป commit เรื่องของการลดโลกร้อนในปี 2050 อันนี้ 2050 เนี่ย Net Zero Emission ของ ยุโรปเป็นเกณฑ์นะฮะแต่ในประเทศอาเซียนก็ส่วนใหญ่แล้วทั่วโลกก็จะเป็น zero emission ใน 2050 แต่ประเทศไทยนี่เป็น 2 ขยักหน่อยประเทศไทยใน 2050 เนี่ยเป็นเรื่องของ zero carbon zero carbon นะฮะ 2065 เป็น zero emission มันมี 2 อย่างนะครับของเราคาร์บอนกับ zero emission นะครับผมก็ไปมาเลเซียแล้วพบว่า คนมาเลเซียเนี่ยใช้รถยนต์ EV น้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศไทยจำนวนของรถยนต์ EV ในปี 2030 นะครับที่นี่เป็นเป้าหมายซึ่งเป็น 4 ประเทศในอาเซียนที่มีการใช้รถยนต์ EV มากที่สุดนะก็มีไทยสิงคโปร์มาเลเวียดนามและอินโดนีเซียผมบังเอิญมีตัวเลขของ EV 2023 นะฮะประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยใช้รถยนต์ EV ในปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 80,000 คันนะฮะ 80,000 คันก็คิดประมาณสัก 60% ของทั้ง 5 ประเทศนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นเวียดนามรองลงมาก็เป็นอินโดนีเซียรองลงมาก็เป็นมาเลเซียถ้าเห็นมาเลเซียเนี่ยอยู่ท้ายๆนะครับแต่ถ้าท่านตามข่าวก็ประเทศที่อยากจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ EV ของอาเซียนเนี่ยก็จะมีทั้งไทยมีทั้ง อินโดนีเซียมาเลเซีย เวียดนามนะ คราวนี้มาเลเซียเนี่ยหนึ่งในการที่จะเป็นศูนย์กลางรถยนต์ EV แต่ทำไมจำนวนคนที่ใช้รถยนต์ EV ในมาเลเซียมันน้อย นะมันก็มีเหตุผลของมันครับผมก็นั่งสังเกตแล้วก็นั่งดูประเมินด้วยสายตาในการที่รถยนต์ EV ในมาเลเซียในกรุงกัวลาลัมเปอร์และในรัฐต่างๆของมาเลเซียที่เราเดินทางผ่านไปเนี่ยนะครับก็พบว่ามันน้อยจริงๆครับผมมีอยู่2เหตุผลนะท่านทั้งหลายครับที่ทำไมรถยนต์ EV การใช้รถยนต์ EV ในมาเลเซียเนี่ยนะครับมันลดลงซึ่งบ้านเราเนี่ยกระฉูดเลยนะครับพุ่งกระฉูดเลยครับเหตุผลที่1ครับที่ทำไม คนใช้รถยนต์ EV ในมาเลเซียน้อยเป็นอันดับ4ของอาเซียนเหตุผลหนึ่งและน่าจะเป็นเหตุผลหลักราคาน้ำมันขายปลีกในมาเลเซียถูกมากวันนี้เอามาโชว์ให้เห็นในรายการของนายหัวอัทธ์ TALK ชัดๆว่าคนมาเลเซียเนี่ยเติมน้ำมันลิตรละกี่บาทมีอยู่น้ำมัน3ประเภท ในมาเลเซียที่เติมกันก็คือ RON 95 ดีเซลและ RON 97 RON ย่อมาจาก Research Octane Number RON 95 เติมอยู่2ริงกิต5เซนเทียบเป็นไทยก็ 15.99 บาทต่อลิตร ถ้าเป็นดีเซลคนมาเลเซียเติมน้ำมัน 1 ครั้งต่อลิตร 2.15 RM ริงกิตมาเลเซีย คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 16.77 บาทต่อลิตร RON 95 ก็เทียบกับเบนซิน 95 ดีเซลก็เทียบกับดีเซลตรงกัน RON 97 ก็เทียบกับเบนซิน 97 บางปั๊มก็เรียกเป็นพรีเมียม 97 นะ ท่านจะเห็นว่าเบนซิน 97 หรือ RON 97 เนี่ยนะครับ 4 ริงกิตไม่มีการสนับสนุนจากรัฐบาลของมาเลเซีย นะครับ อันนี้ผมพยายามให้เห็นถึง 3 ประเภทของน้ำมัน ผมพยายามให้เห็นถึงราคาที่รัฐบาลสนับสนุนกี่บาทของมาเลเซียนะครับ 2.05 2.15 และก็ 4 ริงกิต 2.15 ริงกิต 2.05 ริงกิต ในแต่ละประเภทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคารัฐบาลสนับสนุนอยู่ประมาณ 1 ริงกิต RON 95 ก็ 1 ริงกิต ดีเซลก็ 1.6 ริงกิต ส่วน RON 97 เนี่ยไม่สนับสนุนนะครับ เพราะนั้นคนไทยคนต่างชาติที่เดินทางเข้าไปมาเลเซียโดยรถส่วนตัวเข้าไปหรือรถทัวร์เข้าไปเนี่ยนะครับ จะต้องเติม RON 97 ก็คือไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาเลเซีย ผมมาเปรียบเทียบราคาน้ำมันขายปลีกกับมาเลเซียกับไทย ผมเทียบเป็นบาทต่อลิตร เบนซิน 95 ก็คือ RON 95 มาเลเซีย 15.99 บาทต่อลิตร ในไทยก็ 48.24 บาทต่อลิตรนะแตกต่างกัน 32 บาทนะต่างกัน 200% ดีเซลในมาเลเซียเนี่ย 16.77 นะครับบาทต่อลิตร อันนี้แปลงเป็นบาทนะครับนะประเทศไทยขายกันอยู่ที่ 30.94 บาทต่อลิตร หรือประมาณสัก 31 บาทกลมๆนะครับ ความแตกต่างก็ 14.17 บาทต่อลิตรนะต่างกัน 84-85% เบนซิน 97 ก็ 31.2 ถึง 48.94 ประเทศไทย 48.94 ต่างกัน 17.74 บาทต่อลิตรนะครับ ต่างกัน 57% นี่คือเหตุผลแรกที่ทำไมคนมาเลเซียใช้รถยนต์ EV น้อย เพราะน้ำมันถูกครับเราใช้น้ำมันถูก เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปซื้อรถใหม่ๆ ที่เป็นรถ EV ให้มันแพงขึ้น เพราะน้ำมันมันถูกอยู่แล้ว การที่น้ำมันมาเลเซียถูกกว่าประเทศไทยครึ่งหนึ่ง มันก็เป็นการลดค่าครองชีพของคนมาเลเซียไปด้วยในตัว ภายใต้เศรษฐกิจปัจจุบัน แต่ต้นทุนในการใช้ชีวิตของคนมาเลเซียเนี่ยมันถูกกว่าคนไทยนะ เพราะว่าจ่ายค่าน้ำมันเนี่ยก็น้อยกว่านี่คือเหตุผลสำคัญ ผมว่าถ้าผมเป็นคนมาเลเซีย หรือว่าสถานการณ์แบบนี้อยู่ในเมืองไทยก็คือน้ำมันมันถูก ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ EV เหตุผลของคนไทยที่เปลี่ยนไปใช้รถยนต์ EV ก็เพราะว่าต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ต้องการประหยัดค่าน้ำมันนี่แหละครับ ในระยะยาวเนี่ยมันถูกกว่าเยอะหลายบาทเลยทีเดียว เพราะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมคนมาเลเซียจึงใช้รถยนต์ EV น้อย ก็เพราะว่าน้ำมันก็ถูกเหลือเกินครับ ไอ้น้ำมันถูกเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิต มันไปเกี่ยวข้อง cost of living ก็คือ ต้นทุนค่าใช้จ่าย การดำรงชีพของคนมาเลเซีย ไปมากกว่านั้นก็คือการที่ไปเป็นส่วนจูงใจแล้วก็เป็นส่วนสำคัญให้ตัดสินใจให้นักลงทุนต่างชาติมาลงทุนในประเทศนั้นๆ หรือเปล่า ต้นทุนในการผลิต มันเป็นต้นทุนของการดำรงชีพของคน และมันก็เป็นต้นทุนในการเข้ามาผลิตเข้ามาตั้งโรงงานของต่างประเทศที่จะเข้ามาในประเทศนั้นๆ น้ำมันเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้เหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองครับต่อไปครับ จากการที่ต้นทุนน้ำมันเนี่ยมันถูก มันเลยส่งผลทำให้ FDI Foreign Direct Investment ที่เข้ามา ในประเทศมาเลเซียเนี่ยจึงสูงกว่าประเทศไทย อันนี้ข้อมูลตั้งแต่ปี 2010 ไปจนถึงปี 2024 เห็นชัดเจนนะครับหนึ่งในการตัดสินใจเข้ามา ของนักลงทุนต่างชาติ หนึ่งในนั้น ก็คือต้นทุนในการผลิตหนึ่งในต้นทุนในการผลิตก็คือน้ำมัน ก็คือราคาน้ำมันนะฮะในประเทศนั้นๆ จริงๆเนี่ยประเทศอาเซียนที่ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นสิงคโปร์นะครับ แต่ผมว่าดึงสิงคโปร์ออกเพราะสิงคโปร์มันสถานะโครงสร้างเศรษฐกิจมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมได้เอาเฉพาะที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันเนี่ย5ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ไทยแลนด์ และก็เวียดนาม ท่านจะเห็นว่าเส้นสีเหลือง FDI ที่เข้ามาในอาเซียนมากที่สุดเป็นเส้นสีเหลืองก็คืออินโดนีเซีย เส้นสีชมพูอ่อนๆก็เป็นมาเลเซีย เส้นสีแดงเข้มๆเป็นเวียดนาม ส่วนประเทศไทยกับฟิลิปปินส์เป็นยังไง ประเทศไทยก็อยู่เหนือฟิลิปปินส์นะครับ แต่ว่าเบียดเบียดกับฟิลิปปินส์ใน2เส้นล่าง ท่านเห็นไหมครับ แต่ว่าเหนือฟิลิปปินส์อยู่หน่อยนะแต่ในท่านนับก็คือว่าในนี้เนี่ยเราน่าจะอยู่อันดับ 5 ของอาเซียน แต่ท่านนับแล้วตามเส้นมันอาจจะไม่ 5 มันอาจจะเป็น 4 เพราะ1มันคืออินโดนีเซีย 2 มันคือ มาเลเซีย 3 มันคือเวียดนาม 4 มันเป็นไทย แต่อันนี้หมายความว่าผมหักสิงคโปร์ออก เพราะสิงคโปร์มันห่างกับ 4-5 ประเทศนี้มาก เลื้อยมาจนถึงบอกว่า ต้นทุนน้ำมันมันเป็นต้นทุนใน 2 เรื่องสำหรับประชาชนทั่วไป ภาษาอังกฤษใช้ว่า cost of living เป็นเรื่องของต้นทุนของการผลิตภาษาอังกฤษว่า cost of production นะเพราะฉะนั้นน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนปัจจัยอันหนึ่งที่จะตัดสินใจนะครับในการเข้ามาลงทุน และจะไปเป็นส่วนสำคัญในการ บรรเทาค่าครองชีพของประชาชนนั้นๆประเด็นอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งเรื่องน้ำมันเหตุผลที่สองสำคัญมากเช่นกันก็คือว่าราคารถยนต์สันดาปราคารถยนต์ที่ใช้น้ำมันในประเทศมาเลเซียถูกมากนะฮะส่วนใหญ่คนมาเลเซียวัยทำงานวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยนะครับจะใช้รถยนต์ยี่ห้อโปรตอนปัจจุบันนี้ก็ขายให้กับนักลงทุนจีนไปแล้วโปรตอนมีราคาถูกต่ำสุดในประมาณ 270,000 บาทครับต่อคัน คันเล็กๆไซส์ก็ประมาณไซส์เล็กๆของบริษัทของรถยนต์ ญี่ปุ่นในบ้านเราปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่งมีการใช้และขับเยอะมาก ผมคิดว่าใช้ทั้งคนที่เริ่มทำงาน เริ่มมีงานทำ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือคนทั่วๆไปก็หันกลับมาใช้รถยนต์ราคาถูกที่ใช้น้ำมันอยู่นะครับ ประมาณนัก2ไม่เกิน 300,000 ครับ 260,000 270,000 ประมาณนี้ครับ นะก็ใช้ได้ดีเลยนะแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆก็อยู่ในประเทศตัวเองโปรตอนโปรดูนี่นะครับเคยมีขายในเมืองไทยนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ขายแล้วเพราะสู้แบรนด์ต่างชาติอื่นๆไม่ได้ก็ปิดไปเพราะฉะนั้นเหตุผลของการพูดคุยกับท่านทั้งหลายในวันนี้ว่าทำไมคนมาเลเซียเนี่ยนะครับใช้รถยนต์ EV น้อยมาก1ครับราคาน้ำมัน2ครับ ราคารถยนต์ที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะครับมันถูกมากแล้วมันเป็นแบรนด์ของประเทศตัวเองด้วยนะแม้จะขายกับนักลงทุนจีนแล้วก็ตามแต่ว่าโรงงานผลิตชิ้นส่วนมันอยู่ในประเทศตัวเองอะ ซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นรถโปรตอนนะครับก็อยู่ในประเทศตัวเองเพราะฉะนั้นผมให้เหตุผล2สำคัญ2เรื่องก็คือ1การใช้น้ำมันราคาถูก2ราคารถยนต์ถูกมาก มีผมโพสต์เรื่องน้ำมัน ใน TikTok โพสต์น้ำมันในนี้ใน Facebook ผม มีคนถามว่าเอาแล้วทำไมมันถูกแบบนั้นน่ะผมมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยโครงสร้างราคาน้ำมันของมาเลเซียต่างกับโครงสร้างราคาน้ำมันในประเทศไทย อันที่1อันที่2มาเลเซียมีน้ำมันผลิตน้ำมันและน้ำมันสำรองนะครับ crude oil reserve เนี่ยนะครับมากกว่าประเทศไทยเยอะเลยถ้าผมจำไม่ผิดมาเลเซียเนี่ยนะครับ กับอินโดนีเซียมี น้ำมันสำรองอยู่ระดับ 4,000 ล้านลิตร 4,000 ล้านลิตร ประเทศไทยมีระดับหลักร้อยประมาณสัก400 ล้านลิตรระดับหลักพันล้าน กับ400 ล้านลิตร อันนี้ก็ supply น้ำมันที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็ต่างกับประเทศไทยละ บวก1โครงสร้าง2น้ำมันที่เขามีน้ำมันที่เขาผลิตต่อวันมันก็มีความแตกต่างกับประเทศไทยแล้ว3ครับจริงๆก็มีบริษัทแบรนด์ใหญ่ของเขาบริหารจัดการโดยบริษัทปิโตรนัสนะครับบริษัทปิโตรนัสเนี่ยก็รัฐบาลก็ ถือหุ้นนะครับรัฐบาลก็ถือหุ้นในบริษัทปิโตรนัสเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนมันก็เลยไปบริหารบริษัทปิโตรนัสก็เป็นเจ้าของตึกแฝดนะครับที่ก็เรียกว่าตึกปิโตรนัสนะครับที่อยู่ในKL นะครับ4ครับที่ทำให้ราคาน้ำมันในมาเลเซียถูกก็เพราะว่ารัฐบาลมาเลเซียอุดหนุนลดภาระค่าใช้จ่ายกับประชาชนอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ทำให้ดุลการรัฐบาลขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนประเทศไทยรัฐบาลปัจจุบันพยายามลดค่าใช้จ่ายโดยการลดการอุดหนุนการใช้น้ำมัน ลดราคาลดการอุดหนุนราคาน้ำมันสำหรับประชาชนชาวมาเลเซียอยู่อันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลมาเลเซียพยายามจะลดการช่วยเหลือ เรื่องราคาเพราะเป็นภาระค่าใช้จ่ายกับประเทศรัฐบาลลดการอุดหนุนราคาน้ำมันเอาไปเป็นตามตลาดเอาเป็นราคาตลาดเลยเบนซิน95ก็ยัง3ริงกิตดีเซลก็ 3.75 ริงกิตเบนซิน97ก็4ริงกิตจริงๆเบนซิน97ต้องตัดออกเพราะว่าเขาใช้สำหรับคนต่างประเทศที่ขับไปในบ้านเขาบริษัททัวร์รถทัวร์จากต่างประเทศที่ไปขับในบ้านเขาคุณต้องเติม97คุณจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอันนี้เป็นความละเอียดในการเดินนโยบายนะครับคนต่างชาติฉันไม่สนับสนุนเธอแต่ฉันสนับสนุนเรื่องน้ำมันให้กับประชาชนที่เป็นคนมาเลเซียเท่านั้นเพราะนั้นถ้ารัฐบาลไม่อุดหนุนคนมาเลเซียก็ใช้ 3.05 ดีเซล 3.75 ท่านลองกดดูดิครับแม้จะลดการอุดหนุนเนี่ย มันก็ยังไม่ถึง30บาทอยู่ดีอ่ะ1ริงกิตเท่ากับ 7.8 บาทเอา8ก็ได้กลมๆ8 8 3 24ก็ประมาณ ไม่ถึง30บาทอยู่เนี่ยแต่บ้านเราเนี่ยมันขึ้นไปโอ้โห มันขึ้นไปสูงมากครับมันขึ้นไปเท่าไหร่ครับบ้านเรา48บาท จะถึง50บาทอยู่แล้วเบนซินก็จะ48บาทโอ้จะถึง50บาทอยู่แล้ว นะดีเซลเนี่ย31บาทเมื่อกี้เท่าไหร่20กว่าบาทเองใช่ไหมเพราะ นั้นเนี่ยผมคิดว่าการลดการอุดหนุนราคาน้ำมันของมาเลเซียเนี่ยให้ปล่อยไปตามกลไกตลาด มันไม่ใช่เฉพาะการที่ราคาลดลงมันเพราะว่ารัฐบาลอุดหนุนแต่มันเป็นเรื่องโครงสร้างของราคา ภายในประเทศเหมือนกันนะการบริหารจัดการโครงสร้างราคาภายในประเทศเหมือนกันนะครับที่ทำให้ราคามันต่ำกว่าปกติการบริหารจัดการที่เป็นประเด็นสำหรับในประเทศไทยเรื่องราคาน้ำมันราคาน้ำมันในบ้านเราแพงมากผมจะบอกให้แพงมากเมื่อเทียบกับมาเลเซียผมได้แชร์ให้ท่านดูเลยหลังจากที่ไปมาเลเซียแล้วเนี่ยผมได้เห็นการพัฒนาเศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องการเมืองเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางท่านนายกอันวาอิบราฮิมก็เหมือนจะบริหารประเทศเป็นที่พออกพอใจของคนมาเลเซียมาเลเซียมีความเจริญหลากหลายมากมีคนแฟนคลับที่ไปกับผมเนี่ยถามว่า อาจารย์ มาเลเซียกับไทยเนี่ย ใครเจริญกว่า นะ ผมก็ตอบว่าด้านไหนล่ะก็ต้องมาเทียบกันว่าด้านไหนถ้าด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาเลเซียมีขนาดเศรษฐกิจที่เล็กกว่าประเทศไทยนะประเทศไทยมีขนาดเศรษฐกิจสัก500,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐประเทศมาเลเซียมีสัก400,000 กว่าแต่มาเลเซียถูกเวียดนามแซงแล้วนะในแง่ของเศรษฐกิจขนาดเศรษฐกิจเขาเล็กกว่าประเทศไทยแต่ท่านทั้งหลายครับรายได้ต่อหัวของเขา สูงกว่าคนไทยมันอาจจะเป็นเพราะว่าประชากรมาเลเซียมีอยู่สัก33ล้านคน ประชากรไทยมี70ล้านคน ตัวหารเยอะกว่ามันต้องดึงให้ลดลงมาหรือเปล่าก็เป็นไปได้ นะ ของเขา4แสนล้านหารด้วย33ล้านคน ก็ออกมารายได้ต่อหัว สูงกว่าประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย เป็นประเทศที่รายได้ ขั้นสูงแล้วนะครับแต่เป็นขั้นสูงในระดับต่ำของเราเป็นรายได้ขั้น ปานกลางระดับกลางระดับ สูงอยู่ 20,000 มาเลเซีย 20,000 ของไทยประมาณสัก 15,000 เพราะนั้นถ้าเทียบกับขนาดเศรษฐกิจรายได้ต่อหัวคนมาเลเซียสูงกว่าสิ่งที่มาเลเซียไม่มี นะเขามีทั้งอุตสาหกรรมบริการทั้งหมดแล้วครับเกษตรอุตสาหกรรมบริการสิ่งที่คนมาเลเซียไม่มีก็คือการ บริการอันนี้ประเทศไทยเป็นจุดแข็ง นะประเทศไทยเป็นจุดแข็งเรื่องการบริการเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องรักษาตรงนี้ไว้ซึ่งเรามีอยู่แล้วเรื่องการยิ้มแย้มแจ่มใส การ มีใจที่จะให้บริการคนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นก็ได้แต่ผมเป็นคนไทยที่ได้เห็นไล่รับการบริการจากคนไทยด้วยกันว่ามีความเป็นมิตรไมตรียิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่าคนมาเลเซีย อันนี้ก็ผมก็เรารู้มาตั้งนานแล้ว 10-20 ปีผมไปมาเลเซียก็จะเห็นว่าประมาณนี้เราติดต่อโรงแรม เราไป ถามเรื่องอื่นๆก็จะถ้าเทียบโดยภาพรวมแล้วคนไทยก็น่าจะดีกว่าคุณประสงค์ถามมาเหตุผลที่บ้านเราแพงเพราะอะไรครับเหตุที่บ้านเราราคาแพงโครงสร้างราคาน้ำมันเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้อง ไปแก้ไขเรื่องโครงสร้างราคาน้ำมัน อันที่หนึ่ง นะอันที่สองเนี่ย ผมว่าโครงสร้างราคาน้ำมันไทยกับมาเลเซีย น่าจะไปแก้ได้แต่สิ่งที่แก้ไม่ได้ เราเป็นประเทศที่ไม่ใช่มีน้ำมันเยอะ เราเป็นประเทศนำเข้าน้ำมันมาเลเซียเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันนะเป็น exporter นะเป็น oil exporter นะครับเพราะนั้นเขาสร้างรายได้จากการส่งออกน้ำมันอันนี้ก็ต่างกัน นะผมคิดว่า สามเรื่องการอุดหนุน ราคาเขาก็อุดหนุนราคา เราก็อุดหนุนราคา เราก็ค่อยๆลดการอุดหนุนเขาก็ค่อยๆลดการอุดหนุนมีความแตกต่างกันเรื่องเดียวมันหลายปัจจัยนะทำไมราคามันต่าง3ปัจจัยอย่างที่ผมบอกแต่ว่า เรื่องของอันที่เราไม่มีก็คือสำรองน้ำมันและการผลิตน้ำมัน โครงสร้างราคา อันนี้น่าจะไปปรับแก้ไขได้ นะครับเรื่องของน้ำมันที่เรามีไม่น่าจะไปปรับแก้ไขได้เพราะว่าธรรมชาติมันให้มานะครับก็ประมาณนี้นะครับว่าทำไมราคาน้ำมันในมาเลเซียกับไทยมันถึงมีความแตกต่างกันมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้รายการเล็กๆนะครับสำหรับผมและก็บริษัท IRC นะครับเป็นกำลังใจให้ IRC Intelligence Research Consultant นะครับเป็นบ้าน สุดท้าย ที่ผมมีอยู่ ปัจจุบัน นะครับเป็นกำลังใจให้กับ IRC เป็นกำลังใจให้ IRC ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นแหละครับ ก็คือเป็นบ้านของผม นะครับฝากติดตามครับ Facebook อัดพิสารวณิชนายหัวอัด Facebook และเพจนะครับแล้ว รายการนายหัวอัท TALK ในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นายหัวอัดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ IRC ด้วยครับราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับขอให้มีความสุขเจอกันใหม่วันอังคารหน้าครับสุขภาพแข็งแรงราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ